สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ เช้านี้ก็นี่แหละนะคะ ก็ส่องตั๊กแตนเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วล่ะ ติดปีกแล้วนะคะ FC หลายตัวเลยนะคะ โอ้โห ดูนะคะ สวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลย นี่กำลังลอกคราบนะคะ ว้าว ตัวใหญ่ๆ ยาวๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ตั๊กแตนของคุณแม่อ๊อฟเนี่ย อุ้ย เพราะว่ากินดีอยู่ดี กินแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ เสิร์ฟให้ทั้งวัน วันนี้พ่อนิ่มก็เกี่ยวมาแล้วนะคะ 1 ล้อจ้านะคะ ป๊าด พุ้นนะ พุ้นนะ ใส่ปีกแล้วเด้อค่ะ ติดปีกบินแล้ว เริ่มเยอะแล้วค่ะ วันนี้น่าจะมากกว่า 100 ตัวแล้วล่ะค่ะ ที่ใส่ปีกกันนะคะ ติดปีกบินได้ นี่นะคะ หญ้าก็มาแล้ว 1 ล้อนะคะ เต็มๆ เลย อันนี้ น่าจะให้ช่วงเช้าก็น่าจะหมดแล้วค่ะนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้กำลังลอกคราบใหม่ๆ นะคะ ดู ให้ดูตั๊กแตนนะคะ ป๊าด ปีกขาว ตัวยาวมากเลยนะคะ นี่ FC อันนี้ปีกเขายังอ่อนอยู่นะคะ ก็ยังไม่ขยับไปไหน โอ้ย ใหญ่อีหลีค่ะ พูน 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 โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะคะ นี่ขยับ ขยับแล้ว เริ่มแล้วนะคะ ขาเขาขยับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็รอให้ปีกแข็งนะคะ แข้งขาแข็งเขาก็จะเดินได้แล้วล่ะ นี่นะคะ ข้างบนด้วย
ปีกกล้าขาแข็ง
เขาบอกว่าปีกกล้าขาแข็ง นี่นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะให้อาหาร ต้องตั้งหญ้าก่อนนะคะ นี่ ตั้งอันนี้ก่อน ต้องหาแนวทิ้งไว้ หญ้าก็มีแต่สวยๆ นะคะ หญ้าบ้านไร่นี่ อู้ ดีที่มีหญ้าเลี้ยง อู้ ตกไปแล้ว โคบๆ ลงมาพี่น้อง บัดนี้ ว่าไดเนาะ บัดนี้ ตั้งไว้ก่อน นี่นะคะ เอาประมาณนี้ก็พอก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยให้อีกนะคะ เดี๋ยวเราก็เข้ามาดูนี่ เราให้หญ้าก็ประมาณนี้นะคะ นี่ บุฟเฟ่เมื่อคืนนี้ก็ให้แล้วก็ขึ้นนอน นี่ก็เริ่มไต่มาแล้วนะคะ ตอนนี้ ยัวเยียยัวเยียแล้ว โอ้โห เขามีกลิ่นหญ้านะคะ เขาก็ นี่ FC เกิดอาการแล้วนะ นี่เริ่มจับแล้ว นี่เห็นไหมคะ ไต่ข้ามมาแล้วตัวนี้นะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะ ถึงหญ้าปุ๊บทันที ส่วนข้างบนก็จะมาตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันติดกับมุ้งเด้ด้านบน เขาก็จะพากันมาเอาเริ่มจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บก็ค่อยอัปเดตนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเต็มใบไม้หรือเปล่านะคะ นี่มาแล้ว บางตัวก็โดดล่มลงมาเลย ไม่ได้กลัวเจ็บนะคะ เพราะมีหญ้ารองรับอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเราจะไปดูคอกนั้นกันนะคะ เพราะว่าพ่อนิ่มกำลัง เอาหญ้าเก่าออก ค่อยๆเอาออกค่ะนะคะ ส่วนอันนี้ลอกคราบเยอะนะคะ คุณแม่ก็เลยไม่เอาออกเยอะก็เอาไว้อยู่เหมือนเดิม นี่นะคะ เริ่มทยอยกันมาแล้ว แทะแล้วค่ะ ถึงปุ๊บแทะปั๊บเลย นี่นะคะ อันนี้หญ้าที่เราให้เมื่อคืนนะ หมดแล้วเหลือแต่จริงๆลำเขาก็อ่อนอยู่นะ ว่าจะลองทุบก็ยังไม่ได้ทุบดูนะคะ นี่นะคะ FC โอ้โห
เริ่มเป็นเยอะแล้ว
มีแต่ตัวสวยๆนะคะ ก้นยาวๆ อุ๊ย อันนี้ ตองแต่ง กำลังลอกคราบเชียว
ลอกคราบใส่เสื้อเกราะมาดูว่าลอกคราบปีก
โอ้ ใส่เสื้อเกราะ เดี๋ยวพ่อรีบเอาหญ้าเข้ามา เดี๋ยวเขาหล่นลงนะเนี่ยนู่น
คอหักเลยแล้วครับ
ล่วงลง เพราะว่ามันอ่อนเนาะตัวเขานะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง เดี๋ยวจะให้พ่อนิ่มรีบเอาหญ้าเข้าเลยนะคะ เพื่อจะได้รองรับไอ้ตัวที่มันตัวอ่อนๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ดู ว้าว อันนี้นะคะ ตั๊กแตนทั้งหมดเลยนะคะ เขาก็จะไปอยู่ฝั่งนู้นเพราะว่าพ่อทำความสะอาดคอกนะคะ ป๊าด ไม่รู้กี่ตัวนะคะ นับไม่ได้เลยยัวเยียยัวเยียเลย ว้าย นู่นนู่น โอ้โห เยอะมากๆเลยนะคะเนี่ย ก็ถือว่าได้เรียนรู้นะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ได้มีงานทำแต่เช้าเลย นี่อ่ะเดี๋ยวให้พ่อนิ่มให้หญ้าก่อน นี่นะคะ การให้หญ้าก็เราก็จะตั้งหญ้าไว้นะคะ ค่อยๆทำโอ้ตกใจ กระโดดเลยนะคะ ตอนนี้พรากพรากพรากเดี๋ยวค่อยมีกลิ่นหญ้าเขาก็จะมาจับเลยนะคะนะขึ้นมาแล้ว พ่อนิ่มวางปุ๊บจับปั๊บ เดี๋ยวเราตั้งไว้ก่อนแล้วก็จะพาดพาดพาดไว้นะคะ โอ้ยเสียงแตกโคบๆ เดี๋ยวมันนุ่มเองพ่อโอเคแล้วแค่นั้นก็ เดี๋ยวเขาไต่ขึ้นเอง นี่นะคะอันนี้ให้หญ้าแล้วนะคะเรียบร้อยช่วงเช้าเนาะเดี๋ยวสายๆเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าหญ้าของเราจะเหลือหรือจะหมดนะคะนี่อันนี้กำลังลุม พ่อนิ่มบอกว่าต่อไปก็ไปหาฉีกเอาใบมันแล้วนะคะนี่ชอบมาก ใบที่มันร่วงเนาะ เป็นชิ้นเป็นอันก็สามารถเอาเข้ามาได้นะคะเพราะว่าเขากินมากเลยนะคะนี่ ลุมอันที่ใบขาดใบหล่นนะคะก่อนอันดับแรกนี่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 ป๊าดหยุมกันแล้วค่ะ
มันยังไม่ปีน
เหมือนไม่ได้กินเลยบอก็ให้สอดแจ้ง ดีใจนะคะหญ้าใหม่มาแล้วเขาสัมผัสได้นะเวลาเราให้หญ้าเนี่ยโอ้โหรีบมากินกันเลย ไต่แล้วไต่มาเพื่อจะหาหญ้านะคะนู่นอุ้ยดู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  ดูแค่ไอ้นี่พ่อนี่เห็นไหมนี่ นี่นี่อันนี้คือพ่อนิ่มให้ไปแล้วก็หางหญ้ามันหย่อนลงมาเนาะเดี๋ยวให้ดูนะคะนี่ชิงกันขึ้นแล้วพ่อตอนนี้ หนักแล้วค่ะจะขาดอยู่แล้ว
ติดผนัง
คนที่กัดก็กัด น่ารักมากเลยเวลาเราให้อาหารแต่ละครั้งนะคะดูทุกครั้งก็มีความสุข โอ้ยกินเลยลูกกินเลยนะคะรีบโตรีบโต ป๊าด นี่นะคะ ตอนนี้ก็จะลงมาทางด้านนี้นะคะตะกแตน นี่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  อ่ะเดี๋ยวไปดูทางนู้นบ้างให้ไปยังไม่ถึง10 นาทีนะคะเดี๋ยวจะไปดู ฝั่งตัวใหญ่ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ FC ถ้าหลุดออกมาปุ๊บเจ้าอ้วนงับเลยนะพ่อ
ไม่เหลือ
ไปไม่ไหนไปไม่ถึงไหนเลยขอแค่ออกมาจากมุ้งนะคะเจ้าอ้วนรองับแล้ว
ขาดอีกแล้ว
นั่นแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้นะคะ โอ้ย พ่อนิ่มมาดูมาดู หยุมแล้วหยุมแล้ว โอ้โห จะหมดแล้วนะนะก้านนั้นนะหักทบลงละ
นี่มันไปคาบน้ำลายมากัดเห็นไหม
เออ น้ำลายเข้าแบบโอ้โห นี่เป็นรู
นี่
เป็นรูป่องแป่งเลยนะ FC เหมือนจะขาดแล้วนะนี่ ถ้าไม่แข็งแรงนะขาดหมดแล้ว
เห็นมันก็เหนียวอยู่
เหนียวเหนียว แต่ว่ามันก็ไม่ออกไม่ได้หรอกอู้ยอะไรเนี่ย อุ้ยสวยมากเลย นี่นะคะทุกคนบุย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  อีหยังคืองามแท้ละ เขาจะกิน นี่แหละนะพ่อความน่ารักของตะกแตน กินใบร่วงก่อนเนาะ ที่เราทำขาดทำหล่นนี่ โอ้โห
เห็นเขาเอาวางไว้บนพื้น
แบบนี้นะต้องวางไว้บนพื้นเนาะ นี่แหละโอ้ดูสิ FC ดูลายตะกแตนของคุณแม่เห็นชัดมากเลยนะ คือมางามแต่ละเหลือมมงมงปานท่าน้ำมันพืชโลดหุ่น
เนาะมันทารอแล้ว
มันทารอแล้วพ่อนิ่มบอกมันทาน้ำมันพืชรอแล้ว FC บางท่านก็ทักเข้ามาเยอะแยะนะคะ อยากได้ตะกแตนคุณแม่ยังไม่พอขายนะคะ ยังไม่ทันได้โตอันนี้เพิ่ง ทำหนุ่มทำสาวนะคะ ใส่เสื้อเกาะกันอยู่
ยังไม่มีใคร
ไข่ก็ยังไม่ไข่ โอ้ยโพดโพบักโม่บักแตงงามหลายคุณนะ ยิ่งดูยิ่งชอบนี่อุ้ย อ้าว ลุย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 นะคะ ลุยกันเลย กินหญ้าเอาให้ใหม่ๆ
ไม่ถึงชั่วโมงก็หมดนี่
ใช่ดูนะนูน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 เวลาเขาขึ้นน่ะอู้หยุมกันละค่ะคุณ ตาอ่อนซ่อนแห้ง โอ้ยพ่อฝั่งนู้นย้อยแล้วนะหญ้านะ พอพ่อเสมงกับเมิดพ่อนิ่มบอก วันนี้ถ้าสมมติว่าพี่ทำแบบหลายมุงนี่คิดว่าน่าจะบ่มีเวลาเฮ็ดหยังเลยละเนาะ
เออหาแต่หญ้าหาตะกแตนนะ
พ่อนิ่มบอกว่าต่อไปก็ไม่รู้จะไปเอาที่ไหนสงสัยจะได้ไปหาเด็ดเอา นี่ ตามลำมันแล้วล่ะ พ่อบอก โอ้ยงามขนาดเลย นี่นะคะ ต้องขอขอบคุณ FC นะคะ ทุกคนทุกท่านที่ตามดูคลิป ให้ช่องแม่ออฟกกอกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก FC นะคะ ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ